สวัสดีปีใหม่ 2566 พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2566 บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้มารับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ IM1 เป็นผลสุกผลสดของสมาชิกกลุ่ม เกษตรกรสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้น ซึ่งสมาชิกเกษตรกรได้ปลูกกันตั้งแต่ปี 62 63 และก็ 64 และปี 62 ที่ปลูกกัน หลาย รายที่ปลูกแล้วได้ผลผลิตและได้นำผลผลิตผลโกโก้สุกสายพันธุ์ IM1 นำมาส่งขายยังจุดรับซื้อที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาด และบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัทฝ่ายส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ซึ่งมี บริษัทแม่คือมาร์คลินฟาร์มมีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์และมาร์คลินช็อกโกแลตแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นฝ่ายส่งเสริม และตอนนี้ผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของสมาชิกกลุ่มสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด ออกเยอะมากเพิ่มขึ้นเยอะ และผู้ประสานงานผู้ดูแลท่านประธานฟื้นปูนสมบัติ ได้บอกว่ารอบนี้น่าจะใกล้ 6 ตัน 5 ตันกว่าแน่นอนนะครับ นี่ฮะก็เป็น ผลโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่สมาชิกเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดปลูกกันไว้ตั้งแต่ปี 62 63 ผลผลิตก็เริ่มออกเยอะ ผลใหญ่ผลสมบูรณ์ดีมาก หลายกลุ่มหลายบริษัทที่เปิด เพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้ตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันกระแสโกโก้ก็หายไปตั้งแต่ปี 65 เพราะว่าบริษัทที่เปิดขึ้นมานั้นเป็นบริษัทที่ อาจจะ ไม่ใช่บริษัทส่งเสริมปลูกโกโก้โดยตรง เห็นว่าโกโก้ขาดตลาดก็นำโกโก้มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก โดยนำสายพันธุ์ อาจจะไม่ใช่สายพันธุ์ที่แท้และเป็นสายพันธุ์ที่ตลาดไม่ต้องการ และ บริษัทที่เปิดขึ้นมานั้นก็ไม่มีสูตรเพาะกล้าพันธุ์เป็นของตนเอง ก็ไปซื้อกล้าพันธุ์ที่พ่อค้าเพาะกล้าพันธุ์เพาะขายกันอยู่โดยทั่วไปนำมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูก โดยแนะนำให้เกษตรกรปลูกแล้วบอกว่าจะรับซื้อ โลละเท่านั้นเท่านี้อีก 2-3 ปีจะได้รายได้เท่านั้นเท่านี้ต่อไร่ต่อเดือนต่อไร่ต่อปี ถ้าปลูกยิ่งเยอะยิ่งได้ผลผลิตเยอะ แต่พอผ่านไปได้ 2-3 ปีณปัจจุบันบริษัทเหล่านั้นก็เริ่มหายไป เพราะว่า ประเด็นก็คือโกโก้ที่ส่งเสริมปลูกอาจจะไม่ใช่พันธุ์แท้และคุณสมบัติของโกโก้ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด พันธุ์อาจจะอ่อนแอผลผลิตอาจจะไม่สมบูรณ์ เมล็ดจะลีบเมล็ดจะเล็ก ผล อาจจะไม่สมบูรณ์ และ ประเด็นสำคัญบริษัทที่เปิดขึ้นมาบอกว่ามีโรงงานแปรรูป สรุปแล้วโรงงานที่หลอกเปิดกันขึ้นมาก็ไม่ใช่โรงงานแปรรูปช็อกโกแลต ไม่มีโรงงานแปรรูปและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งของเรื่องของโกโก้คือต้องมีโรงงานแปรรูปและต้องมีตลาดที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นบริษัทเครือข่ายของบริษัท มาร์คลินฟาร์มจำกัดและมาร์คลินช็อกโกแลตจำกัดของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรีจาก จังหวัดเชียงใหม่ เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์โดยมาร์คลินฟาร์มจำกัด และ โรงงานแปรรูปคือมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมา 18-19 ปี เป็นโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐานโรงงาน เป็นโรงงานแปรรูปที่ได้ มาตรฐาน มีองค์ความรู้ มีเทคโนโลยี มีประสบการณ์ในการ หมักและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญมีตลาดส่งออกทั้งภายในและต่างประเทศ ความสำคัญของโกโก้คือปลูกแล้วต้องมีโรงงานแปรรูปและมีตลาด เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดฝ่ายส่งเสริม โกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาด และผลผลิตออกเยอะมากก็มารับซื้อ ตามกระแสที่ว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขายปลูกแล้วทิ้งเกษตรกร แต่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ส่งเสริมปลูกจริง รับซื้อผลผลิตจริงไม่ทิ้งเกษตรกร ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ถ้าคิดจะปลูกโกโก้ติดต่อประสานงานท่านประธานฟื้นภูลสมบัติที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดหรือติดต่อโดยตรง ดรพัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ